วันนี้ผมมาหาของอร่อยทานที่บ้านทุ่งผง อ้าว ไงให้ผมทำเองซะงั้นล่ะ วันนี้ผมจะมาทำแหนมหมูกับแม่ๆกลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง มาเริ่มทำแล้วนะครับ แหนมหม้อนี้ต้องเป็นแหนมที่อร่อยที่สุด ตั้งแต่เคยทำมาแน่ๆ เป็นไงเป็นไงหน้าตาได้ไหมล่ะครับ วัตถุดิบที่นี่สดและใหม่แน่นอน เพราะบ้านทุ่งผงเขามีเขียงหมูเองเลยล่ะครับ โดยที่เราเน้นของสดสะอาดและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค แม่ๆกลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง จึงพิถีพิถันในการผลิตมากๆเลยครับ รับรองได้เลยว่าแหนมแต่ละห่อจะต้องได้มาตรฐานน้ำหนักเท่ากันหมดครับ พอบรรจุแหนมใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปงานฝีมือเลยล่ะครับ แม่ๆบอกว่าแหนมที่นี่จะอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ รูปลักษณ์หน้าตาก็ต้องสวยงามด้วย เรียกว่าใส่ใจกันทุกขั้นตอนเลยล่ะครับ ใครจะเอาไปเป็นของฝากแบบฉลอมก็มีครับ หรือซื้อไปกินเองแบบนี้ แหนมหมูที่นี่ถือเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ของอำเภอเวียงสาด้วยนะ จะเจียวไข่ก็อร่อย หรือจะยำแหนมทรงเครื่องแบบนี้ ได้กลิ่นแล้วน้ำลายจะไหลเลยล่ะครับ งั้นต้องลองชิมรสชาติ ใส่ปากคำโตแบบนี้ โอ้โห ร้อนลวกปากสิครับ นอกจากแหนมแล้วน้ำพริกบ้านทุ่งผงก็จัดว่าเด็ด กินกับไข่เจียวก็อร่อย หรือจะปั้นข้าวนึ่งจิ้มกับน้ำพริกไปเลยแบบคนเมียง บอกเลยนะฮะว่าลำแต๊ๆ ลำขนาด อยากให้ทุกคนได้ลองมาชิมเอง
ที่นี่กลุ่มอะไร
กลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง
ที่นี่มีอะไรดีแม่
มีแหนมดีจ้า และก็น้ำพริกก็อร่อยด้วย
ถ้าคนอยากกินสินค้าอร่อยๆ ที่บ้านทุ่งผงเนี่ย จะซื้อที่ไหนครับ มีเบอร์โทรไหมครับแม่
มีจ้า 0629358345 จ้า
ถ้าอยากได้แหนมอร่อยน้ำพริกอร่อยต้องมาซื้อที่ไหน
กลุ่มสตรีบ้านทุ่งผง
แหม ทำไปได้
<laughs>